สวัสดีครับ โอเค พบกับรายการ CGA Castgameamazing วันนี้มาเล่นกับเกม Counter Strike กันต่อเลย โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแปลกกันหน่อยนะครับ โอเค เราจะมีแต่ฝั่งโจรนะครับ โอ้ย เป็นหวัด โอเค อะไรวะ สับไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอเค ใช้มีดกับ เออเอ้ย ไม่ดีกว่า โอเค แล้วก็จะมาเล่นกับดาน เดี๋ยวนะ United Ice นะครับ ด่านนี้ผมว่าน่าจะสนุกดีนะครับ เลยลองมาเล่นดูแล้วกัน โอเคนะครับ เราเป่าให้บอทใช้มีดนะครับ เราก็ใช้ไอ้นี่ไปนะครับ แล้วเขาก็จะใช้แต่มีดนะครับ โอเค ให้เขามีหลายๆคนเลยครับ กลัวละ เนี่ยละมึงเนี่ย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  โอ้ย ไม่ไหวนะครับ อย่างนี้ก็ ขอทำการเสกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ๋อ รู้แล้วเข้าใจใช้ปืนไร โอ้ย โอเคนะครับ ใช้ลูกซองนี้แล้วกัน โอเคนะครับ โอ้โห จะทำอย่างนี้ไปด้วยนะครับ โอเคเลย ก็เหลือไม่กี่คนแล้วนะครับ อาจจะเหมือนโกงหน่อย ผมว่าก็ไม่น่าโกงนะครับ เราก็จะโชว์ให้ดู สวัสดีครับเออมา มาตัวนี้เลย โอ้โห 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 เรากะมีดนะครับ ยอมรับเลย ยอมรับอีกแล้ว no way ทำให้การใช้ปืน มีดพก ไอ้ปืนพกเลยนะครับ เออ นั่นแหละ เออ ดีมาก อุ้ย มาเติมโซนนี้เพื่อนเอ้ย โอ้ shit no เห็นไหมครับ แล้วก็แพ้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ทำไมไม่มีใครเอามีดเลยวะ เออมึงเอามีดนี้ไปตรงนี้ไป เอาสิ โอ้ย โอ้โห ไม่ค่อยเก่งมีดนะครับ โอ้โห เล่นชาติเกียร์เลยครับ อย่างนี้เราไม่ชอบนะครับ แล้วก็เกียร์เหมือนกันนะ โอเค ดักหน้ามันนะครับมันจะมาโอเคนะครับ เราเพื่อนเราได้ปืนไปแล้วนะครับ โอเคเลย มา ไปใช้ปืนกากไปก่อนนะครับ โอ้ยิงไม่ตายสักตัวนึงเย่ยิงตายไปแล้ว เฮ้ยยิงวะ โอเคนะครับ ก็เหมือนยิงบอทแล้วแหละครับ โอ้โห มันเก็บปืนไปแล้วทุกคนระวัง เอาแล้วนะครับ มันเก็บปืนเราไปได้แล้วนะครับ <laughs> มันจิกปืนเราแล้วนะครับ โอ้โห เวรกระไรแล้วครับตอนเนี้ย โอ้ เอา ยังไม่เอาอีก ไม่เอาไอ้สัตว์มึงต้องเอา โอเคนะเราเหลือคนเดียวนะ มาสักกระบอกครับ โอเคนะครับก็เหมือนได้ฝึกความแม่นไปด้วยนะครับ อย่างเช่นดูนะครับเอาลืมใส่เกราะมาเว้ย โอ้โหครับเอาหัวนะครับไอตัวเมื่อกี้ที่จิกปืนเราไปนะครับ ผมว่าทุกคนคงจำกันได้นะครับ เออวางไว้ ไม่เก็บเหรอโอ้ย เอา โอ้ย เออนั่นแหละ ต้องการให้มันแบบนั้นจ้า นะครับปืนนี้ไปเลยนะครับ มาช่วยเพื่อนนะครับ โอเค โอ้โหปิวเลย เฮ้ยด้านหลัง โอ้โหมันใช้ปืนนะครับ ไอตัวนี้มันหลายรอบเหมือนกันนะครับ เอาเฮ้ยมาจากการแจกปืน อ่ะนี่มันไม่ต้องสักได้ ไปเลยไปเลย เพื่อน โอ้โหตายเลยก็อย่าเก็บปืนนะเว้ย อือหือ เอาละครับมันเก็บปืนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ครับเบนบันไลแล้วครับ มันเป็นวิธีการฝึกวิธีหนึ่งนะครับ โอเคเราก็ทำการเซฟไว้ให้อีกสองตัว เพื่อทำการฟื้นฟูอาวุธนะครับ สักห้าสิบตัวแล้วเนี่ย โอเคเลย เราต้องเล็งตัวที่มันมีปืนก่อนนะครับ ตัวนั้นไง เอาหัวเลยไปนี้ เทียบเอาปืนบัตรปืนบัตรอีกแล้ว เข้ามากวนตีนมามามา อืมเล่นเล่นเล่น เดี๋ยวไม่นะ เฮ้ย โอเคนะครับคุณเพิ่งนับเป็นตาแรกนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนก็ได้เลย แจกปืนเพื่อน ไม่เอากันเหรอ สอแจกของดีให้แล้วเอาไปเลย มึงไม่เอามึงไม่เอาเออ โอ้โหนะครับก็เราก็ไม่เอา อ้าวไม่เอาเหรอ ไงเพื่อน โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาแจกปืนให้ เอา โอ้นึกว่าเอา นึกว่าปืนเออ ไหนสไนมือสไนเราดีมาก โอเคเซ็กก็เคลียร์นะครับ อะไรวะ เหมือนพื้นที่เคลียร์เรียบร้อยสักอย่างนี่แหละ เย้ ชนะเป็นตาที่สองนะครับ เราต้องแจกจ่ายอาวุธให้เพื่อนนะครับเป็นอะไรที่เชี่ยมาก โอเคเพื่อนเราก็ได้ อาวุธนะครับไปแล้ว โอเคแล้วก็ทำ แล้วก็ทำการแจกจ่ายให้แค่นี้นะครับ โอ้โหไม่มาเลย อืม โอ้นะครับโอ้โห อืม มาแล้ว เอาหุ้ย เอา เฮ้ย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  มีสไนตอนไหนวะ โอ้โห คนนี้คนนี้ โอ้โหนะครับโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราทำการซื้ออาวุธให้เพื่อนแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ทำการให้อาวุธเพื่อนไปแล้ว ระเบิดกวนตีน โอ้ย โอ้ มาอยู่มาอยู่หลัง เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะได้นะครับ มันไงได้จริงด้วย เล็งด้วยเล็งด้วย โอ้ยมันวะ ทำไมไม่โดนสักทีวะ เอาละ โอ้ยเฮ้ยอย่าวะระวังระวัง ระวังไว้ เอา ทำได้หรอ อ่าโดนยิงเลย เฮ้ยระวัง โอเคนะครับ มันก็ได้อาวุธไปแล้วโอ้ยเซ็งเซ็ง เซ็ง ขึ้นเลย ตังก็ไม่พออีก ครับ กำจุงเลย เออ โอเคนะครับตังเราก็ไม่พอแล้วเอ้ยเราไปบุกคน เราไปด้วยเอาให้มันตายอยู่ตรงนี้ มามาบูดูเออเออเออ ชิบหายแล้ว ทำไมชิบหายเนี่ย อืม เป็นอะไรที่อับมากเลยครับสำหรับผม ต่อไป จะจ่ายอาวุธ
Sector clear.
โอ้โห เซ็งเลยนะครับเนี่ย
Taking fire. Need assistance.
โอ้โหฝั่งเราชนะอะไรวะชนะแค่สองฝั่งมันสิบเอ็ด เราก็ต้องทำการเซฟไว้เพิ่มนะครับไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะเราขอเป็นครึ่งต่อครึ่งนะครับ โอ้ยแล้วฝั่งเราก็แพ้จนได้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรนะครับก็ทุกคนไม่อยากเสียใจอยู่แล้วแหละ มั้ง โอเคเราก็ต้องทำที่สไน เย้ได้สามสิบกว่านัด โอเคนะเราต้องทำตรงนี้ เฮ้ย ยุ่งยุ่งเออเอ้ย เออโอ้โหย ไอ้ยา โอ้โหเราแพ้นะละ ละนาบเลยนะครับตอนนี้ ตังก็ใกล้จะหมด แล้วนะครับ โอ้โหตังก็ดันไม่พอนะครับ โอเคแล้วเรามูด้วยปืนคู่ใจเราแล้วเนี่ย
Taking fire. Need assistance.
ไอตัวปืนอะไรนะ อ๋อ โอ้ยเกือบตายแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แล้วครับกระสุนหมดแล้วครับ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเว้ย เอ้ยมีคนได้ปืนแล้วนั่นไงว่าแล้ว กูอยู่นี่กูอยู่นี่ โอ้ไม่ ชัดเลยเห็นไหม นายทำแบบนี้กับเราได้ไง ไม่ไม่ไม่ โอ้ย ของซานาอยู่ด้านบนนะจ๊ะ โอเค เอ้ยอะ โอ้ยใช้ได้เลยเรา <laughs> ฟันอยู่ได้รำคาญ นะครับ ฝึกสไนไปด้วยเลย คนมันไม่แม่นนะครับเราต้องฝึก เฮ้ย เฮ้ยอย่าเก็บนะเว้ย Fucker fucker โอเคนะครับก็ปีนด่านกันต่อเลยแค่นี้ยังไม่สะใจทีนะครับ โอเคเล่น United Snow นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีด่านหนึ่งนะครับเฮ้ยด่านนี้แบบว่า อ่านะครับเห็นไหมครับจะเพิ่มตรงนั้นมาด้วยนะครับ เป็นด่านที่ผมชอบสุดๆเลยอะ ดูดีนะครับทุกคน ผมจะขึ้นไปบนโอ้โหเสืออะไรด้วย เลยครับบอทไม่สามารถตามมาได้นะครับตรงนี้คืออะไรอย่างเดียวนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากโอเคเราจะต้องซุก แล้วก็ อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาเล็งเลยจบไม่มีอะไรมากนะครับ อืม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับดูนะครับระเบิดนะครับ โอ้ยบักออกนอกด่านเลย ฆ่าสะใจ สะใจจะขาด เย่ โอ้ย เหลือใครวะบอกมา อ่านั่นไง น้ำ โอเคมา เอาชิบหาย
Counter-terrorists win.
เดี๋ยวปืนนี้เราก็ต้องยกให้เพื่อนเหมือนกันนะครับเชื่อผมเถอะมันจะประเสริฐมาก เราขอเป็นครึ่งต่อครึ่งนะ ครับ
Lock and load. Enemy spotted. Need backup. Enemy spotted. Taking fire. Need assistance.
โอเค เกิดอาการชานิดนิดน้อยน้อยนะครับ โอ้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 มาทำไม เออดีมากเด็กเด็กยิ่งใหญ่ ไม่ต้องถึงมือผมแล้วครับลูกเด็กก็ไอพวกนั้นยังเอาไม่อยู่เลย เนียน กวนตีนนะมึง ลูกเด็กเราโดนแย่งปืนไปแล้วนะครับ เสียงเก็บปืนมันบอกโด่งดัง ว่าระฆังจะตื่น
Enemy spotted. Enemy spotted. Taking fire. Need assistance.
โอเคนะครับการกดก็แบบเมื่อกี้นะครับกดตัว H นะครับ กดตัว H นะครับจำไว้ให้ดีเลย จำเอาไว้ให้ดีๆคนนั้นคือใคร ยังไม่รู้เหมือนกัน ระเบิดลงไป ตรงนั้นนะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ ใช้ปืนเลยอ่าเด่นแล้ว โอ้โหนะครับเกรียนมากร้านเนี่ยชอบชอบชอบ ชื่อด่าน United Snow นะครับ สามารถถามว่าตรงนั้นจะยิงได้ไหมก็ไม่ได้
Counter-terrorists win.
น่าสงสารนายเนาะ ยิงตูดเลยยิงตูดยิงตูดยิงตูดอืม เราแจก sniper
Okay.
ไม่ตายล่ะ นายตายนะเราจะฆ่านายเลย
Enemy spotted. Enemy spotted.
ดีมาก กับ snipe ไว้ดีนะ โอ้โหเราจะตายเองมากกว่านะครับ นะครับ sniper นะครับโอ้โห เห็นลิงหลิง ตายแล้วครับจ่าซ่อนตีนนะครับ อ่าตายเลยกำเบย นะครับ แล้วก็มาลองเล่นเกาะกันเลย แจ๋ว จำสเต็ปเล่นมาก่อนโอ้โหไปแล้วครับ เดี๋ยวมันต้องได้เกาะสักคนนี่แหละครับเชื่อผมเถอะ อ่ะ ตายเลยเห็นไหม อ่าตาย โอเคนะครับเราเป็นบริการขาย
Go, go, go!
เอ
Enemy spotted.
อ
Taking fire. Need assistance. Taking fire. Need assistance. Take. Roger that.
โอเคนะครับไหนใครใช้สไนมาซิสิ เดี๋ยวป้าป๋าจะช่วย
Taking fire. Need assistance. Taking fire. Need assistance. Taking fire. Need.
มาดูด้านหลังแล้วนะครับ โอ้ยเล่นอย่างนี้ไม่ลอยเลย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เราเล่นด่านที่มันชอบเกียร์นะครับ มันก็คือด่าน United Six นั่นเองนะครับที่ผมทำการเล่นมานะครับ ประมาณนั้นมั้งจำด่านไม่ได้นะครับอ่าแน่นอนครับด่านนี้โอเคเลยนะครับ เป็นด่านนี้ชัวร์ จ้าบเลยนะครับ
Lock and load.
ทำการเสียบอร์ดสักเจ็ดตัว เท่าไหร่แล้วฟะ
Taking fire. Need assistance.
อีกตัวนะครับก็
Taking fire. Need assistance.
B two two สังเกตนะครับ เนี่ยครับสังเกตไหมนะเนี่ย
Taking fire. Need assistance.
เราต้องหมอบลงนะครับไม่แล้วเราจะปลิวนะครับถ้าลุกขึ้นโอ้โหโอ้โหไอเชี่ย นะครับแล้วคนที่มันโง่โง่โง่แล้วก็ตกลงไป แล้วก็ตกลงไปนะครับที่ผมชอบแบบนี้เพราะอย่างเงี้ย อืมก็อยู่ในน้ำเรื่อยๆนะครับมองหน้าหาเรื่องเหรอ โอ้ยพูดเล่นตายเลย ฝั่งมันมีตั้งยี่สิบเอ็ดคนนะครับ โอเค มาแล้วมาแล้วมึงมามึงมา เอ๊ะได้ปืนแล้วเมื่อกี้ มาลงนรกสักเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไม่ไป อืมไม่ไปไม่ไปก็ต้องตาย โอเค จบนัดเดียว
Let's get the hell out of here.
ของตัง
Get me
โอเค ชุดนี้เออมันอ่ะสำหรับเราแล้วเอาไป ไม่อยากได้แล้ว เป้าหมายของเราก็คือฝึกสไนในการ ท่ามกลางสายน้ำนะจ๊ะ ฝึกสไน ไม่ใช่ โอเค รู้สึกว่าผมจะชำนาญขึ้นไปนิดนึง โอ้ลืมลืมลืม อ้าว ไอ้นี่มัน โอ้โห มันเป็นอะไรของมัน โอ้ โอ้ เกือบตกนะครับ โอ้
Taking fire. Need assistance.
นะครับ เราจะเดินหามันนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ ถ้าอันนี้มาจะให้ก็เป็นเอือเอือตายนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบเลย โอ้โห ฝั่งเราตายหมดแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับ เนี่ย เราสามารถไต่ลง ลงไปได้นะครับ อ้าว หมดเวลาซะงั้น กำเบอร์ เย้ ได้สไน ได้เพื่อนได้สไนแล้วนะครับ โอเค ถ้านั้นก็จบภารกิจนะครับ สวัสดีครับซะเมื่อไหร่วะ โอเคนะ เดี๋ยวจบ เดี๋ยวผมเล่นหนังนี้ปุ๊บก็โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปนี้เลยนะครับ แค่นี้มั้ย เฮ้ย ต่อคิวยังยังยังตายเลยเหรอ อ้าว ว้าว ปั๊มเลยเพื่อ เอาให้ตะเพื่อนให้ เอามึงโง่เลย โอเคนะครับ แล้วก็ทำการตายนะครับ อย่ายุ่งกับเราเราจะตายแล้ว วู้ แอะตาย สวัสดีครับ แอะ